เดี๋ยวรู้เรื่องอะกำไรหน่อๆนี่คูณ25มาอีกแล้ว150คูณ25นี่คือกำไรหน่อๆนะพี่ๆนะ มาไงคูณ25มาอีกดิ เคมา24 บาทว่าไงต่อ
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีจ้ากลับมากับฟรีมอย่างเช่นเคยนะพี่ๆนะวันนี้มีเกมมันดีๆมาแนะนำนะจ๊ะพี่ๆจ้ะนั่นก็คือเกมรถแข่งนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่สปีดของเราจะแจกเลยแจกหนาแค่ไหนนะจ๊ะมาเริ่มเลยละกันนะพี่ๆนะวันนี้พังงบมาเบาๆนะจ๊ะ950 บาทนะพี่ๆนะตกได้ bet เท่าไหร่ดีอะ ลูกพี่ตกได้ bet เท่าไหร่ดีครับ มาตกได้ bet 9เบาๆไปก่อนแล้วค่อยหนักๆมาไหลนอกยา50หมุนให้มันรู้ไปเลยกำไรหรือว่ากำหมัดนี้ลูกพี่ต่อคุณว่าไงจ๋าไม่จ่ายดีครับ มา2 บาทว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้งไม่จ่ายอ่ะโอ้โหไม่ค่อยจ่ายเลยว่ะ คุณ6ไม่มา ดอกนี้ล่ะครับต่อเคมา3 บาทว่าไงต่อลูกพี่ นี่ไม่จ่ายแน่ ดอกนี้ล่ะครับมา5 บาทมาน้อยแต่มานะจ๊ะ มาน้อยแต่มานะจ๊ะพี่ๆจ๋า ว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้งปึ้งไม่จ่ายดีครับยังไงต่อลูกพี่จะจ่ายไหมต่อคิวเต็มแผง3 บาทโอ้โห จะเต็มแผงแล้วแต่มาแค่3 บาทลูกพี่ นี่16 บาทว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้งคูณ3มาพอให้เท่าไหร่ดอกนี้ปึ้ง35 บาทว่าซ่านก็ถือว่าได้อยู่แหละ35 บาทอย่างน้อยก็ยังมาอยู่นะ รอบนี้เขาตกด้วย bet เท่าไหร่ดี bet 50ไม่ bet 30นี่แหละมาหมุนไปยาวๆเลยดีครับ30หมุนให้มันรู้ไปเลยกำไรหรือว่าสีใดกำหมัดนะจ๊ะพี่จ๋า มา31 บาทว่าไงลูกพี่ไม่จ่ายดีครับ ขออีกดอกหนึ่งเถอะเต็มแผงอะ มาดีครับฟรีข้าวดีครับสเก็ตตรงสเก็ตตุ้ยเอ้ยไม่แจกว่ะ ดอกนี้มา1 บาทว่าไงต่อลูกพี่ นี่คูณ3ปึ้งเข้าให้4 บาทว่าซ่านลูกพี่ รองนี้มา27 บาทยังไงต่อจ๊ะ นี่แน่ไม่จ่ายแล้วดีครับ ลูกพี่ต่อ10มาแถวแรกหน่อยไม่จ่ายวะ ดอกนี้มา30 บาทสวยยังไงต่อ คูณ3ปึ้งเข้าให้90 บาทก็ถือว่าได้อยู่นะ อันนี้แน่ อันนี้แน่ไม่จ่ายดีครับมูยังไงต่อเนี่ยนี่มาหน่อยขอเถอะไม่จ่ายวะ อันนี้แน่ไม่ค่อยจ่ายให้กันซะเลยนะประเด็นอะ เนื้อไหลยาวๆเลยครับ มา60 บาทได้นะว่าไงต่อลูกพี่เจมา3 บาทยังไง นี่เต็มแผงว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้งเขาให้18 บาทได้ว่ะ คูณเท่าไหร่คูณ6โอ้โหก้อนโตมาดิครับดอกนี้ ก้อนโตมาเลยดิครับดอกนี้ปึ้ง1,494 บาทว้าว สุดยอดนะดอกเดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตก มาดอกนี้ ฟรีเข้าเถอะขอแหละ ฟรีเข้าเถอะขอนี้แน่ กี่ตัวครับ5 ตัวไม่ธรรมดาว่ะ speed ของเราไม่ธรรมดานะจ๊ะ อันนี้แน่มาตัวคูณหนักคูณ6ได้ เจมา4 บาทวางไงต่อลูกพี่36 บาทได้นะ ตัวเคมาอีกแล้วครับว่าไงต่อลูกพี่ตัวคิว มา12 บาทยังไง อันนี้เต็มแผง91 บาทได้ว่ะ นี่มาเลยดีครับก้อนโตมาเลยดีครับปรับเขาให้936 บาทนะจ๊ะก็ถือว่าสวยแหละนะพี่นะ มาให้มันรู้ไปกำไรหรือว่าสีได้กำหมัดคูณเท่าไรคูณ8ได้อยู่ อย่าไหลแบบนี้ดิ มาคูณ14นี่135 บาทได้ว่ะ มาคูณ18ว่ะโอ้โหก้อนโตมาเลยดีครับ ปึ้ง 2,430 บาทนะจ๊ะเงินรางวัล super mega ไม่ธรรมดาว่ะลูกพี่แต่ละดอกแจกหนักทุกดอกนะพี่นะมาอีกแล้ว1 บาทว่าไงต่อลูกพี่ นี่18 บาทสวย ตัว10มา78 บาทได้ คูณ18ก้อนโตมาอีกแล้วค่ะลูกพี่จ๋าดอกนี้ ปึ้งเข้าให้โอ้โหเงินรางวัลระดับ super mega นะคะ1,755 บาทนะพี่นะถือว่าสวยแหละ ก็ถือว่าสวยนะพี่นะกำไรหน่อๆมาอีกแล้ว6 บาทว้างไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้งคูณ18ตัวคูณมาหนักนะตัวคูณใจหนักอะมา18 บาทว้างไงต่อลูกพี่ดอกนี้ นี่36 บาทได้ คูณ20เกิน ปึ้ง1,000 กับ 80 บาทก็ถือว่าสวยกำไรหน่อๆไม่มีกำหมัดนะพี่นะ มา1 บาทว่าไงต่อคูณ20ขอหน่อย นี่12 บาท นี่คูณเท่าไหร่คูณ25เลยดิคะปึ้ง337 บาทนะจ๊ะก็ถือว่าแซ่บนะ แต่ละดอกคือแซ่บทุกดอกว่ะมา12 บาทว่าไง นี่คูณ25เลยดิครับ450 บาทดอกเดียวรู้เรื่องอ่ะกำไรหน่อๆนี่คูณ25มาอีกแล้ว150คูณ25นี่คือกำไรหน่อๆนะพี่นะ มาไงคูณ25มาอีกดิ เคมา24 บาทว่าไงต่อ นี่ 1,050 บาทนะจ๊ะ เงินรางวัลเมกาบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาคูณ27ดอกนี้ถือว่าสวย มาเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ปึ้ง 8,000 โอ้โห ดอกเดียวคือกำไรหน่อๆอ่ะลูกพี่ งบน้อยแต่กำไรเป็นหมื่นนะพี่ๆนะงบหลักร้อยอ่ะแต่กำไรเป็นหมื่นนะครับ บอกแล้วว่าไม่ธรรมดาเว็บดีๆแบบนี้นะพี่ๆคนไหนที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะเราก็ได้กำไรมาเยอะแล้วนะก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะบ๊ายบายจ้า